แอมผิดพลาดเรื่องของความรักนะคะ ด้วยความที่แบบตอนนั้นยังคิดไม่เป็นอย่าง เอ่อแอมเจอแฟนเก่าในเกมนะคะเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะแล้วก็ค่อยค่อยค่อยไปเจอตัวแล้วก็ค่อยมาเป็นแฟนกันแอมก็ ไม่มีไม่มีแอมว่าแอมมาโสดแอมเลิกกับแอมเลิกกับแฟนคนแรกมาหลายปีมากๆแล้วก็ไม่ได้มีใครแล้วก็ไปจังหวะที่ไปคบกับเขามันเป็นช่วงช่วงจังหวะที่ป่วย คือสุขภาพจิตตกแหละคือเจอเขาในช่วงที่จิตตกที่เป็นปอด ติดเชื้อนะคะที่ต้องรักษาตัวหกเดือนแล้วก็ไปเข้า Fitness First ออกกำลังกายอยู่สามเดือนแล้วก็เลยมันว่างๆอ่ะมันมันวางทุกอย่างอ่ะเพราะรู้สึกว่าเราไม่อยากจะอะไรแล้วอ่ะเราอยากจะดูแลสุขภาพให้เราแข็งแรงอยากจะรักษาชีวิตเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยปล่อยวางงานแล้วก็การเรียนทุกๆอย่างแต่ว่าพอมันว่างก็ไปเล่นเกม <laughs> ก็ไปเล่นเกมออนไลน์ Ragnarok มั้งน่าจะจำได้ตอนนั้นแล้วก็ปุ๊บ ก็ไปเจอปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือเหมือนเขาอะแอมก็เข้าใจมาเข้าใจทีหลังนะตอนนั้นไม่เข้าใจหรอกเราก็คิดว่า ถ้าเขารักเราเขาจะเปลี่ยนได้ ก็เลยพบว่ามันผิดตั้งแต่แรกนะคะมันไม่มันคือถ้าเขารักเราจะเปลี่ยนไม่ไม่มีใครเปลี่ยนใครได้ความรักไม่ได้สามารถเปลี่ยนใครได้ถ้าตัวเขาไม่ได้อยากเปลี่ยนและเขาก็ยังรักตัวเองไม่เป็นเลยนะคะเขาไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เป็นคนที่มีสุขภาพดีเขาไม่ได้เป็นคนที่ healthy นะเขาก็เป็นคนที่ ลูกชายคนเดียวที่คุณแม่คุณพ่อคุณแม่เขาเป็นข้าราชการเอ่อแล้ว ซี แปด อะไรอย่างนี้เลยนะคะก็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 คือมีเงินดีมีความมั่นคงอะไรของเขานะคะแล้วก็ เลี้ยงลูกสบาย ก็ส่งเงินเลี้ยงดูปู่เสือให้แล้วเขาก็ทำให้เขาอะไม่ตั้งใจเรียนเล่นแต่เกมเกมนี้ตั้งใจมากเสาะหาอะไรอย่างนี้มากๆแล้วก็ เรียนไม่จบนะคะคือเรียนไม่จบที่รามก็เลยต้องไปลงเรียนที่ราชภัฏธนบุรีซึ่งแอมก็ไปเรียนก็ได้มีโอกาสได้ไปเรียนที่ราชภัฏธนบุรีสองปีในคณะบริหารธุรกิจการจัดการทั่วไปจริงๆก็ไปเรียนเป็นเพื่อนเขานะคะแต่จ่ายค่าเทอมเองนะเออเขาก็จ่ายส่วนของเขาเราก็จ่ายส่วนของเราเนี่ย แล้วก็แบบ ที่ไปเรียนแต่ว่าโดนแยกห้องนะโดนอยู่คนละห้องกันอะไรเงี้ยค่ะและแอมไปเรียนแอมก็รู้สึกว่าสนุกมากเลยแอมรู้สึกว่าแอมชอบ เรียนบริหารอะมันเป็นสิ่งที่แอมอยากรู้หมดเลยในในวิชาที่เรียนอะนะเพราะว่าเรามี passion ในการทำธุรกิจใช่ปะแล้วแอมก็รู้สึกสนุกมันรู้สึกว่าใช่ใช่ใช่แล้วแอมก็ได้วิชา SWOT analysis อะนะคะก็คือ SWOT ที่แอมเคยบอกว่าพอวันที่จะเอาจริงเอาจังแล้วก็เอาวิชาบริหารเนี่ยมาใช้ซึ่งแอม SWOT ตัวเองเนี่ย ก่อนที่จะเป็นโรคซึมเศร้านะ ที่ SWOT จุดอ่อนจุดแข็งโอกาสและอุปสรรค ก่อนที่จะเป็นซึมเศร้าแล้วก็ตั้งหมุดหมายว่าจะเป็นอะไรแล้วก็ต้องพัฒนา skill อะไรบ้างต้องเรียนรู้ต้องทำอะไรอะเขียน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 ออกมาเลยค่ะแต่ไม่รู้กระดาษมันไปไหนแล้วเพราะว่าย้ายบ้านนู่นนี่นั่นเนาะเพราะว่าพอป่วยเป็น panic แล้วก็ซึมเศร้าปุ๊บ แล้วก็ไบโพล่าต่อปึ้งนะคะ ก็ลืมทุกอย่าง <laughs> มันเหมือนความทรงจำมัน shutdown คือสมองมันถูกทำลายสูงมากเพราะพวกนี้มันจะเป็นเกิดจาก เอ่อหนึ่งนะคะค อาจจะมีกรรมพันธุ์พันธุกรรมบางส่วนในบางคนนะคะแต่ของแอมไม่น่าจะเกิดจากพันธุกรรมหรอกเพราะว่ามันไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เด็กๆหรือว่าอะไรเงี้ยบางคนจะเป็นตั้งแต่เด็กๆวัยรุ่นอะไรเงี้ยมันจะเป็นจากพันธุกรรมได้อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนมาอุบัติอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่ได้สนใจเยอะเพราะว่า พันธุกรรมมันจริงๆแล้วอ่ะพันธุกรรมอ่ะมีส่วนน้อยมากๆนะคะกับการ ใช้ชีวิตแล้วก็การเป็นของเรานะคะการ being อ่ะการเป็นของเราอ่ะเราสามารถสร้างสรรค์มาเราสามารถเปลี่ยนรหัสพันธุกรรมของเราได้ด้วยซ้ำด้วย สารอาหารใดๆแล้วนี่ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ที่จะเชื่อนะแต่นี้แอมเชื่อว่า มันเป็นการศึกษาคือข้อมูลแล้วสื่อที่แอมรับอะมันทำได้ไงเออแล้วก็แบบ อีกอย่างหนึ่งสาเหตุก็คือการอดนอนนะคะการอดนอนต่อเนื่องเป็นเวลานานทำลายร่างกายมากมีผลต่อสมองเยอะมากนะคะแล้วก็หัวใจก็จะทำงานหนักนะคะก็เนี่ยถ้าเห็นมีข่าวอะเด็กติดเกมแล้วน็อกตายเสียชีวิตคาเครื่องไปเลยก็มี เนี่ยยังโชคดีนะรอดมาได้อะเพราะว่าตอนนั้นก็เล่นหนักเหมือนกันไม่นอนสองสามไม่นอนสองสามวันซึ่งคุณแม่ก็พยายามว่าแล้วว่าอีกว่าแล้วว่าอีกแต่ก็ไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน มันคือตามใจตัวเองอะตามใจไหล อยากเล่นต่ออยากเล่นต่ออยากเล่นต่อไม่ห้ามตัวเองเนี่ยแต่ไม่ได้บอกว่าการเล่นเกมไม่ดี การเล่นเกมมีประโยชน์เยอะมากนะคะกับสมองแล้วก็เป็นการฝึกพัฒนาไหวพริบ ฝึกภาษาด้วยนะคะพอแอมได้ภาษาเยอะแยะเลยแล้วมัน ได้พลังของจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ ชอบความท้าทายมาจากในเกมนะคะเยอะเลยนะคะไปประโยชน์ได้แล้วก็ก็มันฝึกพัฒนาสมองและไหวพริบแต่สิ่งที่มันแย่คือไม่รู้จักแบ่งเวลาเล่นนะคะก็คือถ้าถ้าแบ่งเวลาเล่นเกมได้ดีอ่ะมันก็จะเป็นผลดีนะนี่ก็คิดวางแผนถ้ามีลูกมีหลานอ่ะเขาเล่นน่ะก็จะจัดเวลาเล่นกับเขาด้วยนะเพราะว่ามันไม่สำคัญหรอกถ้าคุณอายุเยอะๆแล้วน่ะคุณเล่นเกมบางเกมมันดีกับป้องกันสมองเสื่อมได้ด้วยนะคะมันแต่ว่าไม่ใช่แบบนั่งจิ้มมันทั้งวันอะไรที่มากเกินไปมันที่มันเป็นของดีแต่มากเกินไปมันไม่ดีมันต้องมี limit เอาวันหนึ่งสักสามสิบ นาทีหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงไม่เกินอ่ะมันก็กำลังดีใช่ไหมคะแต่ว่าตอนที่แอมเล่นแอมเล่นทั้งวันทั้งคืน สองสามคืนไม่หลับไม่นอนดูซีรีส์อะไรเหมือนกันค่ะแล้วก็การที่ขาดสารอาหารเป็นเวลานานนะคะไม่ดูแลตัวเองนะคะคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะเขาพบว่าจะเป็นในกลุ่มคนที่อ้วน นะคะกินน้ำตาลเยอะจะไปกระตุ้นนะคะ คนกินน้ำตาลเยอะๆคนที่ท้องผูกเยอะๆนะคะจะไปกระตุ้นทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าแล้วก็ถ้าอดหลับอดนอนร่วมกับปัจจัยอื่นก็สามารถเป็น โรคซึมเศร้าได้เลยถ้าถูกกระตุ้นกระตุ้นก็คือความ ผิดหวังความกระทบกระเทือนทางจิตใจอื่นๆนะคะมันจะเป็นร่วมกับตรงเนี้ยเราจะเป็นได้ง่ายสารอาหารที่เขาวิจัยมาว่ากลุ่มคนที่เป็นโรคซึมเศร้าขาดเป็นเวลานานและจะทำให้มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าได้คือมากที่สุดคือวิตามิน B นะคะกลุ่มวิตามิน B แอมจำรายละเอียดไม่ได้ in detail เมื่อก่อนอะรู้แต่ว่ามันห่างจากตรงนั้นมาอันที่เปิดศึกษาตรงเนี้ยมันเป็นเมื่อ ช่วงจังหวะที่กำลังรักษาตัวให้หายจากโรคซึมเศร้าอยู่ในช่วงปีแรกที่พอมันมันมีสติ คือมันรับยาแล้วก็จิตบำบัดกับคุณหมอไปสักประมาณ สามเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยสองเดือนมาแล้ว มันจะเริ่มมีสติกลับมาใช้ชีวิตปัจจุบันได้ แล้วมันจะเป็นช่วงเมนเทน แอมก็ไม่ได้พึ่งแต่คุณหมอหรือว่าพึ่งใครอย่างเดียว แอมก็จะหาข้อมูล แอมใช้อินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์ของแอมเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็หาข้อมูล หาข้อมูล เพราะว่าตอนนั้นไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์จะไปซื้อหนังสืออะไรนะคะ ซื้อหนังสือแค่ร้อยสองร้อยยังซื้อไม่ได้เลย เพราะตอนนั้นมันมันเป็นช่วงที่มันเป็นช่วงที่แย่จริง แล้วก็มาอยู่บ้านเก่าของคุณแม่ที่เนี่ย ที่เป็นบ้านที่คุณแม่เหมือน เหมือนเป็นกระต๊อบ เหมือนเป็นบ้านชั่วคราวที่คุณแม่สร้างเพื่อมาเฝ้าบ่อปลาหัวหัวนา ถ้าในภาษาของคุณแม่คือหัวนาของเขานะ เออ แล้วไปไปมามาคือตอนแรกอยู่คนเดียว แล้วไปไปมามาก็อ่ะคุณพ่อเกษียณอายุห้าสิบห้าก็มาอยู่ใช่ไหม และเออแอมก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ออกออกจากงานมาอะไรเงี้ย คือไม่ปกติอะ มันไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ปกติคนเดียวได้ มันมีประสาทหลอน มันมีอะไร เกิดมันแพนิคอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยจะต้องมาอยู่ กับคุณพ่อคุณแม่ที่นี่ คือเมื่อตอนแรกอยู่บ้านเก่าที่ปู่เจ้าใช่ไหมคะ แล้วพอปุ๊บ เอ่อ ก็ดู แล้วก็มาเลยมาเจอเรื่องนี้ เออ เลยไปเจองานวิจัยตรงนี้นะคะว่า เอ่อ คนขาดวิตามิน บี ซึ่ง เมื่อก่อนคนสมัยก่อนนะเขาไม่ค่อยขาดกัน เพราะว่าเขากินข้าวซ้อมมือข้าวไม่ขัดขาว อะไรอะไรก็จะไม่ขัดขาวนะคะ และในต่างประเทศเองเหมือนกันค่ะ เขาก็จะทานพวกธัญพืชเยอะนะคะ ซึ่งพวกนี้มันจะอยู่ในพวกเปลือก เปลือกข้าว เปลือกธัญพืช เปลือกในส่วนที่แบบเอากระเทาะเปลือกออกแล้วนึกถึงข้าวกล้องอะ อะไรเงี้ย มันจะอยู่ในในในช่วงนั้นค่ะ ที่ที่ตรงเปลือกพืชตระกูลถั่ว พวกตระกูลข้าวธัญพืชอะไรเงี้ย จะมีวิตามิน บี อยู่สูงนะคะ แล้วก็จะมีใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำเยอะด้วย แต่ว่าเราอะกินกันไม่พอ ทำให้เกิด ขาดสมดุลในลำไส้ แล้วก็ขาดวิตามิน บี ต่อเนื่องยาวนาน ทำให้เราเครียดง่ายนะคะ หงุดหงิดง่าย อารมณ์ไม่ดี เพราะว่ามันพวกนี้มันจะเกี่ยวข้องกับสารสื่อประสาท ระบบประสาทโดยเฉพาะเลยนะคะ วิตามิน บี นะคะ ก็จะนานๆไปก็จะสามารถเป็นโรควิตกกังวลซึมเศร้าทางจิตเวชได้ง่ายขึ้น เมื่อได้รับสิ่งกระตุ้นอย่างอื่น ความผิดหวังหรืออะไรเสียใจใดๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ขาดพวกโปรตีนนะคะ กรดอะมิโนต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ขาด โอเมก้าสามอะค่ะ ไขมันดีที่แอมบอกอะ Happy Fat นะคะ เป็นหนึ่งใน Superfood Anti-Aging เลยนะคะ นี่ที่เป็นเป็นอยู่ในเวชศาสตร์ชะลอวัยเลยนะคะ โอเมก้าสาม เพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าเป็น Happy Fat นะคะ คือพอมันกินเข้าไปอะ จริงๆมันไปทุกๆอวัยวะในร่างกายทุกๆเซลล์ เซลล์เรานะคะ จะประกอบผนังเซลล์อะเป็นไขมัน ดังนั้นถ้าไม่มีไขมันนะคะ สารอาหารที่จะเจาะเข้าไปทางผนังเซลล์ซึ่งอาหารเซลล์อ่ะก็คือกรดอะมิโนนะคะ ก็จะต้องใช้ไขมันซึ่งไขมันที่ดีก็จะใช้ไขมันดีกลุ่มโอเมก้าสามเนี่ยไปเปิดผนังเซลล์เพื่อรับสารอาหารไปที่แอมดูในสารคดีนะคะที่มันเกี่ยวกับ เม็ดเลือดอะไรอย่างนี้เลยนะคะระบบของร่างกายของเราค่ะมันส่วนที่เล็กที่สุดคือเซลล์นะคะแล้วเซลล์แต่ละเซลล์จะประกอบรวมกันเป็นเนื้อเยื่อนะคะแล้วเนื้อเยื่อรวมกันรวมกันอ่ะจะเป็นอวัยวะนะคะแล้วอวัยวะหลายๆอวัยวะรวมกันจะเป็นระบบนะคะแล้วระบบหลายๆระบบรวมกันก็จะเป็นร่างกายของเราซึ่งจะมีกลไกการทำงานที่สอดประสานกันนะคะโดยใช้ สารอาหาร นะคะออกซิเจนอากาศใช่ไหมคะแล้วก็ น้ำดื่มเป็นตัวการขับเคลื่อนนะคะแล้วซึ่ง ที่เยอะที่สุดในร่างกายเราที่มีก็คือน้ำนะคะ มีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของน้ำหนักตัวของร่างกายเรานะคะดังนั้นอ่ะมันมีความจำเป็นค่ะที่เราถ้าเราจะให้ร่างกายของเราทำงานได้ดีผิวพรรณดี เลือดโฟลว์อะไรใดๆเราต้องดื่มน้ำเปล่าให้ถึง ก็จะช่วย ให้สุขภาพเราดีแล้วก็ช่วยลดน้ำหนักได้แล้วก็ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีด้วยนะคะการล้างพิษการขับสารพิษตามร่างกายตามธรรมชาติมันก็จะดีขึ้น นะคะถ้าแค่ดื่มน้ำแล้วก็เติมกินสารอาหารที่ดีๆนะคะแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อยู่ในที่อากาศบริสุทธิ์บ่อยๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วออกกำลังกายแล้วก็เนี่ยฝึกจิต ฝึกจิตรับสื่อดีๆแล้วก็ดีความคิดฝึกฝึกฝึกความคิดฝึก เนี่ยทำสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่อยากแบบเรียนรู้และตกผลึกว่าถ้าเราทำได้อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะมันจะทำให้เราอ่ะ มี มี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 หน้าตาผิวพรรณที่ดูอ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะได้ดีมากๆเลยเขาบอกว่าคนที่อายุยืนที่สุดในโลกใบเนี่ยมันจะมีแบบลงมาเอ้ยแล้วแต่ว่าเราจะไปเจอสื่อไหนซึ่งสื่อที่ไม่จริงอ่ะมันก็เยอะเพราะอะไรเขาต้องการจะ marketing ประเทศเขาอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะมันทุกอย่างมันเป็นการตลาดของการท่องเที่ยวบ้างละของจะขายของอ่ะเข้าใจปะเออมันทีเราอ่ะก็ต้องไปเป็นเหยื่อแต่สิ่งที่แบบ แอมค้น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 หาไปเจอนะคะอันนี้ก็จริงๆก็มาจากถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาจากอาจารย์ชาญตะการศิลป์ขอบพระคุณอาจารย์นะคะจริงๆก็ได้เรียนรู้สิ่งดีๆมาจากอาจารย์เยอะมากเลยนะคะตอนที่ไปเรียน Rich เอ็ม บี เอ กับอาจารย์ชาญแล้วก็ได้ไปเข้าแคมป์ Warrior Camp ด้วยก็ได้พลังของนักรบอะไรใดๆมาก็ได้มาจากของอาจารย์ด้วยขอบพระคุณค่ะอ่าแล้วบอกว่าไปเจอคนที่อายุยืนยาวที่สุดในโลกเนี้ยค่ะปรากฏว่าเป็นชายชาวจีนนะคะแอมจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวไว้เจอจะมาแปะให้ซึ่งอย่างเนี้ยแอมก็อยู่ในคลิปที่แอมสอนใน ซี ยู วี ไอ พี นะคะแอมเคยสอน สิบสี่ สิบสี่ Day Challenge Fit Firm Fun นะคะ ดูแลลดไขมันฟิตหุ่นนะคะเพื่อสุขภาพที่ดียั่งยืนนะคะที่แอมเคยไปสอนที่ ซี ยู เอ พี น่าจะเป็นช่วงปีที่แล้วนะคะแล้วก็แอมใส่เรื่องนี้ลงไปให้ด้วยก็คือ คนเราอ่ะ มันจะต้องรับสื่อ แต่มันจะต้องมี inspiration ก่อนมันจะต้องเห็นมันต้องมีแรงบันดาลใจเห็นความเป็นไปได้ก่อนนะคะว่ามันมีอยู่จริงแล้วมันถึงจะเกิดแรงจูงใจที่จะไปทำได้อะไรเงี้ยค่ะก็ อันนั้นอะพอแอมไปเห็นมันก็จุดประกายนะ แต่แอมหาหลายหลายหลายสื่อเหมือนกันนะคะที่ที่จะเกิดแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองให้แบบ มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้แล้วดูเด็กดูดูยังนะคะดูอาจารย์จะชอบใช้ forever ยังนะคะก็คือ ไม่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้รู้หมดแต่ว่ามันดีกว่าเดิมเยอะแยะแล้วก็แอมเชื่อว่าอีกหน่อยอะนวัตกรรมของการดูแลสุขภาพซึ่ง wellness ก็มาแล้วอย่างเงี้ยค่ะนวัตกรรมทางการแพทย์นวัตกรรมทางผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนวัตกรรมทางการเพาะปลูกพืชทางการทางการทำอาหารของบ้านเราก็จะต้องดีขึ้นแน่นอนนะคะในอนาคตผมเชื่อแบบนั้นนะคะเหมือนที่ญี่ปุ่นทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็แค่แบบอย่างอาจจะยังไม่ถึงเวลาหรืออะไรก็ใช้เวลาทุกอย่างนะคะในการเปลี่ยนแปลงในการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างต้องใช้เวลาอยู่แล้วเราไม่ใช่แบบกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวนะคะมันต้องใช้เวลาในการสรรสร้างที่ประเทศญี่ปุ่นเกษตรกรร่ำรวยนะ แต่ถึงถึงไม่ได้ทำเยอะแต่คือเขาก็ทำระบบทำอะไรของเขาดีแล้วก็ใช้เทคโนโลยีทางด้านการเกษตรญี่ปุ่นเป็นเมืองแห่งเทคโนโลยีอยู่แล้วค่ะไฮเทคนะคะเขาก็นำไปใช้กับการเกษตรแล้วทำให้ ได้ผลผลิตที่ มีคุณภาพโดยที่ใช้พื้นที่น้อยนะคะแล้วก็ควบคุมทุกอย่างได้หมดปลูกตรงไหนก็ได้นะคะแล้วก็ อุณหภูมิน้ำอากาศอะไรเขาควบคุมเขาแบบปลูกในโรงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ได้ผลผลิตที่ มีคุณภาพโดยที่ปลอดสารพิษด้วย นะคะมันนี่เป็นส่วนหนึ่งเลยอะที่ทำให้คนของเขาอะอายุยืนยาวได้เป็นจุดหนึ่งนะเพราะว่าอาหารน่ะมันคือคีย์หลัก ไงเพราะอาหารมันคือมากที่สุดที่เราจะต้องกินทุกๆวันนะนอกนั้นในเรื่องของอารมณ์อากาศ อะไรใดๆนะคะมันก็เป็นองค์ประกอบออกกำลังกายอะไรมันก็เป็นองค์ประกอบเสริมเข้ามาซึ่งมีผลน้อยกว่าในเรื่องของการ พัฒนาจิตใจกับความคิดข้างในกับกับเรื่องของอาหารเนี่ยกับน้ำดื่มอ่ะอันนี้จะ effective กับคนเราอ่ะเยอะที่สุดละแต่ว่าการออกกำลังกายอ่ะก็มีส่วนถ้าถ้าเรากินเข้าไปแล้วเราไม่เขย่าผังผืดมันจะไม่ได้สลายแล้วก็ กล้ามเนื้อมันไม่ได้ออกกำลังกายมันก็จะบีบ การใช้สารอาหารหรือว่าอวัยวะทำงานได้ไม่ดีแค่เราออกกำลังกายด้วยนะคะแล้วเติมสารอาหารดีๆโหนี่คือสุดยอดเลยนะคะแต่ว่าออกกำลังกายที่ดีอ่ะ เขากลับบอกว่าไม่ใช่การออกกำลังกายระดับที่หนัก เป็นการออกกำลังกายในระดับเบาที่พอดีด้วยซ้ำนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวค่อยค่อยมาแชร์เรื่องนี้อีกทีนะคะ เพราะว่าก็ยังไปไม่ถึงจุดนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ก็พยายาม on track เรื่องน้ำดื่มอาหารอากาศอะไรตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะ มันค่อยๆไปไปเพราะไขมันเนี่ยมันเยอะนะคะแล้วเดี๋ยวไว้ก้อย ค่อยมาแบ่งเรื่องชายคนชาวจีนที่อายุเยอะที่สุดเนี่ยดีกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างยาว อยากเล่าให้มันแบบ อยากเล่าให้มันครบๆเหมือนกันนะ